เหนื่อยไหมที่รัก
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ได้เห็ดไม่เหนื่อย
Quando si sbarba non ci si stanca mai.
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน มาถึงคลิปทำความสะอาดเห็ดนะคะ อุปกรณ์ ถุงมือเก่าๆ พี่มิกกินข้าวอยู่ หิวกันมากเลยอะ เก็บเห็ดจนลืมหิว จนลืมเวลาไม่อยากกลับบ้านเลย3 กิโลนะคะ เดี๋ยวจะต้องขายออกไป เพื่อนพี่มิกขอ3 กิโล ตัดขาเห็ดขายจะตัดไม่เนี้ยบเหมือนกับที่เราตัด ทำกินเองนะคะ มันต้องมีความสกปรกติดไว้บ้าง ปกติอะไม่มีใครตัดขาเห็ดทำความสะอาดแบบนี้นะ ที่เขาขายกันนะคะ เขาไม่ทำ ขายทั้งดินเลอะๆน่ะ แค่ปัดๆออกพอ หิน เราขายไม่แพงนะ ใครก็อยากจะซื้อนะคะ คือราคานี้หาซื้อไม่ได้ ราคานี้เป็นราคาที่มาจากต่างประเทศอ่ะ ซึ่งเป็นเห็ดที่ไม่อร่อย
Puliamoli un po' meglio, eh.
Basta così.
No, no, puliamoli perché puliamoli abbastanza benino, va, perché lui no, non è tanto pratico.
Ancora? C'è la moglie.
Ma non sono pratici, amore, li sciupa poi.
โอ้ย
E tanto levarglielo un po' di più, non ci costa mica nulla, cavoli, quando siamo lì che si puliscano.
ขี้เกียจเด้อ
Io ho capito, però puliamoli per benino, vai. Tanto do una mano anch'io.
รู้แล้ว
Quindi, lì perché poi li sciupano se no loro. No, è vero. E allora è meglio che si pulisca a noi.
อ้อ
Beh.
ขายก็ถูก นั่งทำความสะอาดเนียบๆอีกนะ ผัวฉันนี่ คนไม่ค่อยเยอะวันนี้ ฝนตก พอมีบ้าง เห็ดภูเขานี่ดินเยอะมากเลย พี่มิกขอให้ทำให้แบบเนียบๆหน่อย เพื่อนคนนี้ ลูกค้าคนนี้ ลูกค้าชั้นดีของเขา <laughs> เลือกลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้หาขายเป็นอาชีพ ขายตามความพอใจนะคะ ทุกปีนะทำแบบนี้ ใครไม่พอใจก็ไม่ขายให้ มีคนมาขอซื้ออ่ะ ถามกุ๊กไก่ไม่รู้กี่รอบแล้วหลายรอบแล้วถามว่าเมื่อไหร่จะมีเห็ดเขาอยากซื้อ พี่มิกไม่ให้ขายไม่ขายให้เจ้านี้ เพราะว่าเคยมาขอซื้อแล้วขอซื้อเห็ด3ดอก <laughs> ซึ่งแบบ ไม่ขายไม่มีใครเขาทำกัน เราชอบหากันเพื่อความสนุกอะ มีความสุข ที่มีความทุกข์ที่สุดคือตอนทำความสะอาดนี่แหละ <laughs> เบื่อมากเลยนั่งเฉยๆบางคนอาจจะดูแล้วเพลินคุณผู้ชมดูแล้วเพลินแต่คนทำนี่แบบเขาบอกเลยขี้เกียจ ช่วงที่แบบไม่ชอบที่สุดคือช่วงทำความสะอาดเห็ดเนี่ยแหละ น่าเบื่อเนาะนั่งอยู่อย่างเงี้ย คือไม่ชอบทำ ชอบตอนเก็บที่สุดนะมันมีความสุขมากเลยตอนเจอตอนเก็บอะ เก็บเห็ดที่อิตาลีรับรองไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนเพราะว่าฝรั่งอิตาเลียนนิยมกินเห็ดผึ้งนิยมเข้าป่าหาเห็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดแบบ ความแข่งแย่งชิงดีเหมือนเกมนะ ใครหาเห็ดผึ้งได้ดอกใหญ่หาได้เยอะนี่แบบ ดูเป็นคนเจ๋งอะไรทำนองนี้นะซึ่ง มันก็เลยมีคนเข้าป่าไปเก็บเยอะมากแข่งกันนะเนาะ หาเห็ดฤดูนี้นะสกปรกมาก ฝนมันตกอะเนาะเลอะ แต่วันนี้สนุกกันมากจริงเลยสนุกทุกคนเลยอะ ไม่คิดเลยนะว่าเห็ดเนี่ย2 วันเนี่ยมันจะโตได้ขนาดนี้นะ โตเร็วมากอะ เราเข้าป่ากันทุกๆ2 วัน3 วัน คือแบบโหต้องเฝ้าป่าแบบนี้นะถ้าไม่เฝ้านี่คือไม่ได้เลยนี่คือแบบรุ่นแรกของรอบนี้ที่ผุดออกมาเลยนะ ต้องคอยเข้าไปดูอะ ถ้าไม่คอยเข้าไปดูนะคือไม่ทันคนอื่นแน่ๆ อย่างที่บอกชาวอิตาเลียน บ้าคลั่งเก็บเห็ด กรอบมากนี่เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งแดงนี่ กลิ่นหอมน้อยกว่าชนิดอื่นแล้วนะแต่ก็ยังส่งกลิ่นนะดอกเริ่มจะ ไม่อ่อนแล้วอะแต่ก็ไม่แก่นะนี่ถือไม่แก่แต่ก็ไม่อ่อนแล้วอะ เริ่มมีกลิ่นออกมาแล้ว ต้องดอกอ่อนๆนะจะอร่อยผู้ใครชอบกินดอกอ่อนๆทำอาหารไทยอร่อย ดูดีว่าจะไม่ทำความสะอาดให้เขาเยอะเพลินอะ นึกว่าทำแบบกินเอง
Vuoi un caffè?
ไม่ค่ะกราเซีย ฉันไม่ดื่มกาแฟตอนกลางคืน ดูขา แข็งมากเลยอะ <laughs> ดอกนี้นะคะสวยมากนี่ที่กุ๊กไก่เจอ สวยมากๆ ตอนที่วางเห็ดนะบอกพี่มิกห้ามแตะดอกนี้นะ เพราะว่าพี่มิกอ่ะเขาเก็บเห็ดเนี่ยกุ๊กไก่เองก็เหมือนกันแหละเวลารีบๆเนี่ย ไม่ตัดขานะคะ ในป่าเนี่ยไม่มีการตัดขาชาวอิตาเลียนแถบนี้ไม่ตัดขาเห็ดในป่านะ เพราะว่า เขาหวงถิ่นเก็บเห็ดถ้าเราไปตัดขาในป่าคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราเจอเห็ดตรงนั้น รู้ว่าป่านั้นมีเห็ดเดี๋ยวก็จะมากันเรื่อยๆแบบเนี้ยเขาจะไม่ตัดขาทิ้งนะ แล้วไม่ต้องห่วงนะคะว่าเห็ดมันจะไม่เกิดไม่อะไร การเติบโตของเห็ดนะ เห็ดแก่นะคะรูสปอร์มันจะเปิดเนี่ยรูสปอร์มันเปิดแล้ว เห็นไหมเอ่ย แล้วตอนที่รูสปอร์เปิดนะคะตอนที่เรายังไม่เก็บเชื้อเห็ดเนี่ยหล่นร่วงลงผืนดินนะไม่รู้กี่ล้านล้านสปอร์นะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปตัดรังผึ้งทิ้งไว้ในป่าเพื่อให้เห็ดมันเกิดในปีต่อไปนะคะสปอร์มันเกิดเรียบร้อยแล้วสปอร์มันหล่นลงไปเรียบร้อยแล้ว ชาวอิตาเลียนนิยมเก็บเห็ดผึ้งแก่ แต่ทำไมเห็ดผึ้งเกิดเยอะตลอดมีเยอะมากนะเห็ดผึ้งในอิตาลีนะคะ ก็เพราะว่าสปอร์มันหล่นร่วงลงไปแล้วซึ่งเดี๋ยวมันก็เกิดเป็นเห็ด เพาะเชื้อใหม่ได้ แล้วอย่างที่กุ๊กไก่พูดทุกปีเนาะอุปกรณ์เก็บเห็ดใส่เห็ดของชาวอิตาเลียนมีกฎหมายนะคะมีกฎหมายบอกนะ พ่อวันนี้ไปอ่ะคิดว่า ไม่ได้เห็ดหรอกไม่มีเห็ดหรอกอะไรเงี้ยพ่อก็ไม่เอาเป้ไปนะเป้เก็บเห็ดเอาถุงพลาสติกไป ถ้าตำรวจเห็นโดนปรับนะคะปีหนึ่งปีหนึ่งคนโดนปรับเยอะแยะเลยนะเรื่อง อุปกรณ์เก็บเห็ดเนี่ย ตำรวจปรับทุกปีแต่ก็ไม่เข็ดกันนะ ปรับหลายเรื่องเลยนะคะซึ่งกฎหมายเก็บเห็ดที่เนี่ยมันจุกจิก ถังพลาสติกถุงพลาสติกเอาไปใส่เห็ดไม่ได้นะคะไม่ได้เด็ดขาด เพราะอะไรเพราะว่าชาวอิตาเลียนเนี่ยนิยมเก็บเห็ดแก่แบบเนี้ย ซึ่งถึงแม้สปอร์เนี่ยมันจะหล่นไปที่พื้นแล้วตอนที่เก็บเห็ดแก่ๆเยอะมากๆแล้วแต่ว่าเมื่อเราเก็บใส่เป้เวลาเราเดินใช่ไหมเป้อะมันจะต้องเป็นไม้สานหรือว่าเป็นถุงตะข่ายเป็นรูเล็กๆอย่างที่กุ๊กไก่มีนะคะซึ่งจะทำให้สปอร์เนี่ยมันหล่นไปทั่วป่าเวลาเราเดินใช่ไหมเขามีกฎหมายตัวนี้ออกมาก็เพราะแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นการแพร่พันธุ์เห็ดไปด้วย เขาถึงห้ามไม่ให้เอาถัง ถุงอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นภาชนะปิดเข้าไปเก็บเห็ดไม่ได้นะตำรวจเห็นโดนจับปรับนะคะ
Lo vengo in braccio lei.
หามาม่าไหมคะ
L'ho ripulita tutta la lettiera e poi ho portato via tutto. Perché ho detto almeno pioveva se vogliono.
ฮะบันนี่หามาม่าไหมลูก ฮะ หาแม่ไหม เย็นๆมืดๆเนี่ยหาอ้อนละ พ่อก็ได้แม่ก็ได้ ดอกอ่อนๆเห็ดผึ้งเนี่ย หวานมาก
Sì.
พวกนี้คือเห็ดผึ้งหวานทั้งหมดนะ คะ
Questa picchiata.
ชาวอิตาเลียนแถบนี้ไม่เก็บเห็ดอื่นที่เป็นสายพันธุ์เห็ดผึ้ง
Poi dire,
พวกเห็ดผึ้งที่แตะแล้วเป็นสีน้ำเงิน
c'ho la coda.
ที่คนไทยเรียกเห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งเลือดไม่เก็บนะคะไม่เก็บกินเลยเห็ดผึ้งชาวอิตาเลียนแถบนี้จะเก็บเฉพาะเห็ดผึ้งหวาน กินสดกินดิบได้นะคะ
Ora io dove mi metto?
ซึ่งเห็ดผึ้งหวานเขาบอกว่าเป็นเห็ดชั้นดีตัวเวท โอเค quella parte ป่ะ จีโน่หรือจีโน่มองป๊าป๊า กลัว <laughs> เอ้ยตกใจโอ้มาหามาม่ามาปั๊ม มาม่าไม่เสียงดังนะคะ
Io non so come mettere. Bravo il ciccione.
จีโน่ไปแอบนั่งมองพี่มิกป๊าป๊าทำอะไรวะขยับอยู่ได้
Che profumo è.
กลิ่นแรงอ่ะส่งกลิ่นหอมตลอดเลยอ่ะ ใครชอบก็หอมนะใครไม่ชอบก็เหม็นนะ แม่ของกุ๊กไก่นี่คือไม่ชอบเลยได้กลิ่นนี่เหม็นเลยนะ เคยฝากเห็ดแห้ง ไปกับแม่เนาะตอนแม่มาอิตาลีเอากลับบ้านที่ไทย น้องสะใภ้เอาไปแกงจืดต้มจืดเททิ้งทั้งหม้อเลย เพราะว่าเขาบอกเหม็นกินกันไม่ได้เลยทั้งบ้านเลย แม่ก็มาชิมที่อิตาลีนะแม่บอกเหม็น เห็ดจากเมืองนอกเนี่ยมาขายที่อิตาลีนะเห็ดผึ้งหวานนะ ราคาจะไม่แพง มีมาจากหลายประเทศเลยนะ โรมาเนียก็มีประเทศทางยุโรปตะวันออกนะคะมีมาขาย 2-3 ประเทศ ทางเหนือจากอิตาลีก็มีแต่เห็ดอิตาเลียนที่มาจากในประเทศอิตาลีนะ ราคาจะสูงกว่าเห็ดที่มาจากที่อื่น ถ้ามาจากประเทศแถบยุโรปตะวันออกนะ ราคาถูก กิโลหนึ่ง13 ยูโรก็มี10 ยูโรก็มีนะ ซึ่งถูกมากอะถ้าเป็นเห็ดในพื้นที่นะ ราคานะก็ อย่างต่ำก็กิโลละ25นะคะที่ขายตามร้านนะ จนถึงละ กิโลละ30กว่าเลย เห็ดที่มาจากประเทศ ตอนยุโรปตะวันออกนะคะขอบอกเลยว่าบางประเทศนะกินไม่ได้เลย มีมาจากประเทศอะไรนะกุ๊กไก่จำชื่อไม่ได้ ใครโทรมา คือขมอ่ะขมแล้วก็เหม็น มันไม่อร่อยแต่รูปร่างนี่เห็ดผึ้งหวานเลยนะแต่รสชาติแย่มาก
Da pulire 3,7 kg va, babbo.
พ่อโทรมาบอก
Ma se ne aveva va tra tutti e tre.
3 กิโล 7 ขีด
Cioè, io
ยังไม่ทำความสะอาดนะพ่อมาถามโทรมาถามว่าเราได้กันกี่กิโล
7 tutti, vai, ma se, sì, ma se 8 anche 8, sì, perché c'è qualcuno che è bello tomato.
กฎหมายก็ มีกำหนดนะ ว่าเก็บได้คนละกี่กิโลนะ
Poi mi ha detto 3 kg li voleva io, guarda, perché almeno ci si deve.
5 กิโลต่อ1คนนะคะ
Sì, perché poi ce ne rimane sempre tanti, sì, che. Surgelatore, sì, ma tanto non vanno mica male, eh. Poi tanto via via si mangia. E poi noi ci calma smarrati, tu lo sai. Noi ci si diverte. Bravo, sì.
กลิ่นแรงมากเลย Ha un odore forte.
Mm. Buono, un odore buono. Di bosco. Senti l'odore di bosco.
ที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ ที่มีเห็ดผึ้งจากต่างประเทศมาขาย เห็ดจากสวีเดนอร่อยนะ กินได้นะ เป็นเห็ดผึ้งแดงนะคะ
Sì.
ที่เคยมีมาขาย เมื่อก่อนไม่เคยเจอเลยนะ เพิ่งมาเจอเมื่อปี2ปีนี้เอง เพราะว่าพวกเราอะเนาะ ถึงเราจะหาเห็ดอะเวลาเราไป ซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดเราก็จะมองราคาเห็ดตลอดเลยนะ ว่ามันมาจากที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย เมื่อก่อนนะ ตอนที่เรายังหาเห็ดไม่เก่ง บางปีอะเห็ดน้อย ถึงกับซื้อเห็ดกินก็มีนะ กุ๊กไก่ถึงได้บอกถูกนะว่าเห็ด มาจากที่นั่นที่นี่ไม่อร่อย เชอรี่จ้า เชอรี่จ้ามาหาแม่เหรอ ดูเห็ดแล้วลูก โอ้โหลูกค่ะเดินย่ำเข้ามาเลยลูกมันเลอะลูกมันเลอะ เปื้อน นี่สวยมาก เลย
Ma infatti questi l'ho sbarbati insieme, questi, codesti e un po' più là c'era questi due qui.
นี่พี่มิกเป็นคนได้มาเนี่ยสวยมากเลย
Infatti vedi hanno tutto il soldo perché non c'era neanche luce.
นี่ แล้วก็อันเนี้ยด้วยกัน อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ใหญ่
Vedi, con quel cappellino lì.
หมวกหลุดออกมากองเลย เห็ดผึ้งแดงนะคะมันจะอ้วนๆขามันจะอ้วนๆหัวสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอมแดงเนาะ ราคาของมันนะมันจะไม่ขาวจั๊วะขามันจะมีสีน้ำตาลเรื่อยๆให้พี่มิกเลิกแล้วนะไปล้างมือแล้วนะคะ ที่เขาสั่งมา3 กิโลเสร็จไปเรียบร้อยหมดแล้ว ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว ดูความกรอบของขามันนะ ไม่ชอบได้ไงอะเห็ดผึ้งแดงกรอบมากแน่นมาก มาถึงไอ้ดอกที่ทำความสะอาดยากที่สุด อุตส่าห์ทนุถนอมมากเลยนะเวลาวางเห็ด ไม่ให้เห็ดอื่นมากระแทกนี่ยังมี เพราะว่ามันทำความสะอาดยาก ชาวอิตาเลียนนี่นิยมมากเลยนะเห็ดแก่นะคะ ที่เขาวางขายกันทั่วๆไปไม่ว่าในซุปเปอร์หรือตามร้านนะ จะเป็นเห็ดแก่เห็ดบานทั้งนั้นเลยนะ เพราะเขาบอกยิ่งแก่ยิ่งอร่อยยิ่งแก่ยิ่งหอม ยิ่งไอ้พันธุ์เนี้ยยิ่งหอม และพันธุ์เนี้ยนะถ้ามันเกิดในหน้าร้อนโอ้โหกลิ่นจะแรงมากเลย
แล้วมันจะบอกให้แม่เปิด ละครดูต่อ ลืมไปแม่ถ่ายคลิปอยู่
ดูละครกับแม่นะคะ โอ้ปาดเยอะกว่านั้นก็ได้ลูก
โอ้ยหนูเสียดาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัดขาเห็ด2ถาดนี้ของพวกเรา แล้วก็ถาดใหญ่นี่ ของลูกค้านะคะตรงนี้3 กิโลเดี๋ยวเรามาดูถาดนี้กันก่อนกี่กิโล น้ำหนักของถาดเนี่ยประมาณ1ขีดเศษๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย 2 กิโล 4 ขีด 2 กิโล 2รวมแล้วนะ เห็ดที่เราได้มาวันนี้ประมาณ 7 กิโลครึ่งนะคะ หลังทำความสะอาดนะ คลิปตัดขาเห็ดวันนี้จบลงแล้ว เยอะมาก 7 กิโลครึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ ครั้งหน้าอยากได้เยอะแบบนี้จังเลย หวังเอาไว้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ